ตอนนั้นจ้าสวยกันเจ้าของช่องอะไร
เจ้าของช่อง
สวัสดีค่ะ
มาสวัสดีค่ะย่าแล้ว สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
อืม
สวัสดี คุณย่าอลิสสวัสดีด้วยอ่ะ
อลิสอยู่กับใคร ใคร
นี่อยู่กับใครอ่ะย่า
ยาอะไรคะ
ย่าอะไรลูกย่าอะไร
นี่
ย่าอะไรย่าติ๊ก
เมื่อเมื่อกี้ยังเรียกยาติ๊กอยู่เลย
ย่าติ๊กไหมคิดถึงย่าไหมโอ้ยน่ารักจังเลยเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันมา มาคุยกันหน่อยอลิสไปงานไหน อลิสดื่มนมเก่งจังเลย กินได้หมดเลยนะคะ
เออ อืม
ย่าอยากดูท่าเต้นจังเลย ไหนอลิสเต้นดึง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 ไอเต้นเหมือนพี่อุงอิงอ่ะเหมือนเต้นเต้นให้พี่อุงอิงดูมาช่วยยาย่าหน่อยก็ได้ มากอดย่าหน่อยมา กอดย่าแล้วก็หอมด้วยนะ จุ๊บด้วยนะ มากอดย่าเลยกอดด้วยกอดแน่นๆด้วย กอดแน่นๆด้วย โอเปียกอืม
รู้จักด้วยนะ
จับความเนาะเอากอดกันกอดกัน กอดกัน เอาเอาเอาหยิบผ้าข้างหลังแม่ตุนก็ได้
อ่า ผ้าอะไรคะแม่
สีฟ้า โอเคใช่เลย นี่ผ้าเช็ดปาก เช็ดปากเลยค่ะ
อืม
นี่เช็ด อ่า เช็ดหนูก่อนให้เช็ดย่าด้วย
อืม
ตรงไหนเปื้อนเมื่อกี้ ตรงนี้หรอ โอ้ยเด็กอะไรรู้ความแท้หืม
อืมอีมันสกปรกแล้วก็อีนะ
ไม่ไม่ต้องทิ้ง ไม่ต้องทิ้งเอาวันนี้ย่าเก็บไว้ให้ เอาไว้ซักก็ได้เนาะ เดี๋ยวไว้เช็ดครั้งต่อไป
อืม โอเคไหม
โอเคไหมคะ
โอเคอืมนั่งโอ้มันสูงนะลูก
จะนั่งเหรอ มา เดี๋ยวย่ายกนั่ง
อืม เออสูง
อ่ะ นั่งก่อนเดี๋ยวเอานมให้อึ๊บ
อืม
นั่งดีๆนะคะ นั่งดี
หนูไม่อยู่นิ่งๆไง
ไม่มั่นใจ หนูไม่มั่นใจใช่ไหม เปียกอีกแล้วโอ้ยเช็ดหน้าเอาเช็ดให้หน่อย
อยาก
เปียกอีกแล้ว
อืม
เอามาเช็ดให้ย่าก่อน อยากรื้อของได้เดี๋ยวนี้
จะไปไหน
เออ
วันนี้อลิสได้กลับบ้านไปเรื่องของย่า
อะไรได้กลับบ้านหายา
อืม อืมวันนี้เล่นอยู่วัดปากแซง ไปให้ย่าแกะให้ไปไปขอย่าไป
วันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ปากแซงนะคะ
ขอย่าก่อน ไปขอย่าก่อน ไปขอเร็ว
ระวังเท้านะลูกอู้แข็งแรงมากอึ๊บ
อ๋อ
นี่แน่
อืมจะกิน
เก่งมากเลย
จะกินเหรอ
มันจะกินเหรอ
นมกล่องตัวเองยังไม่หมดเลย
นี่กินตัวนี้ให้หมดก่อน กินตัวนี้ให้หมดก่อนนะคะ
อืม
โอเค
อ่า
ไหนกินโชว์ย่าหน่อย กินโชว์ย่าหน่อยดูเยอะๆโอ้เก่งจังเลยปั๊บปั๊บ
อืม ยังไม่หมดเลย อืม
จะกินตัวนี้อีก
อืมไหนคุณย่ามีหลอดไหมอ่ะลูก
เออ
หนูก็เอาหลอดอันนี้แหละลูก
เอาหลับตัวนี้นะ
อืม
อ่าป้าปอนก็มา
ปาปอนมาแล้ว
ป้าปอนก็มาป้าปอนมานั่งนี่
ทาอะไร
จะกินนมไหนป้าปอนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าปอนก่อน
จ้าสวยแล้วลูก จ้าสวยเร็ว
จำหน้าไม่ได้หรอ
วัดสน
ป้าติ๋งมาอย่างป้าติ๋ง
มาแล้วควรแต่อยู่โอ้ย
ว้าย
ไม่เป็นไร
เต็มเต็ม
มันจะกินตัวนี้
ใจเย็นสิลูก รอให้ย่าทำให้ก่อน
ตึ๊บ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนลูก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค อ่ะ หนูจะกินตัวนี้ หนูชอบตัวนี้มากกว่า ครับผม
จ้ะ แม่ไหน
ตั้งเลยนะ
ฮะ
ขอเลยนะ
เราตังมี
เอานึกว่าพี่หมอน เสียงเหมือนมากเลย
สวัสดีครับพี่ตุ่นหรือยัง
สวัสดีครับ
เสียงเหมือนพี่มอนเลย
อ๋อก็แม่หรือก็ถามว่าแม่ไหนก่อน สวัสดีพี่กอเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ เอาเอา
เอาผมน้องไม่ยาว
น้องไม่เห็นหน้า
เดี๋ยวก็ยาว
น้องเป็นผู้ชาย
อืม
แต่มาขอหากองเนาะ
จังไดไว้ อ่ะ ดูต่อฮึบฮึบอ่ะ เดี๋ยวย่าเช็ดเองค่ะ
หก
ไม่เป็นไร อ่ะ
หกใครทำล่ะคะ ใครทำยกมือขึ้น
ใครทำ ใครทำ
ใครทำ เออนม
เอา เอากระดาษเปียกมาได้ไหมถ้าฉันมาแล้ว นี่ไงย่าเช็ดแล้ว สะอาดเลย
อืม
เสียงใครเสียงพี่เกดเหรอ
เสียงน้องเกด
เสียงพี่เกดมาแล้ว พี่เกดไปรับวุฒิมสาม
อ๋อ
จัดสร้างลังการเองคือจบปริญญาเลย โอ้มาแล้วไงนั่นไง พี่เกดมาแล้วเย้
มาแล้ว สวัสดีค่ะ จ้าสวยพี่เกดเร็ว
เย้อุ้ยมีอะไรเยอะเลยอ่ะพี่เกดไปทำอะไรมา
จ้าสวยพี่เกดเร็ว
งานอำลา
แกนำลามสาม
อืม อืม
ว้าว พี่เกดทำไมได้เยอะจังเลย
พี่เกดให้น้องหน่อยสีสักพวงหน่อย
ยี่สิบบาทไป
เดี๋ยวน้องให้คืนเดียวกว่านั้นนะจะบอกให้
อืมเดี๋ยวไปหา
หนูจะแกะมาอะไรเยอะแยะลูก
ไปหาอะไรกินกัน
จะเล่นแล้วล่ะอันนี้ไม่แกะเยอะนะลูกนะ
ตกลงจะกินไหมนี่
เล่นค่ะแม่ ตรงนี้คือจะเล่นอย่างเงี้ยแหละมาคุยกับย่าเร็วรีบคุยกับย่าเร็ว
อ่ะคุยหน่อยคุยหน่อย
อืม
ไม่เห็นคุยเลย ไม่เห็นคุยเหมือนในโทรศัพท์เลย
อืม อืม
อ่ะแกะได้ไหมเออพลัง
ทำเท้าดีๆลูกเอาขาออกดีๆอย่านั่งอย่างนั้นหนูแก่ของย่ามาทำไมลูก ไม่เอา
ลิเต้นไหมไทยให้ดูหน่อย
อืม
ลิ
แกะแล้วกินไหม
อืม
อันอันนู้นยังไม่กินไม่หมดเลย ไปกินอันนู้นให้หมดก่อน อืม
อันนี้ก็ยังเต็มอยู่เลยย่ากินนะ
อืม เสียดายแล้ว
อันนี้ย่ากินนะคะ
เออย่ากินแล้ว อืม พรุ่งนี้ก็อยู่ปะติ้วยโส
อยู่กูจานคำกันแก้ว
ค่ะยโสก่อนปะติ้วก่อนค่ะ แล้วก็คำเขื่อนแก้ววันที่สิบสองค่ะ
เอาเหรอ เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
เขาเป๊ะกว่าอีมอสอีกกันผู้จัดการมึง
คนหาห้องที่พัก
เอาวันนี้สิบเอ็ด
หนูต้องหาที่พักวันต่อวันนะต้องดู
สิบเอ็ด วันนี้สิบเอ็ด
ใช่ค่ะวันนี้ปักแซงพรุ่งนี้อยู่ปะติ้ว
วัดป่าแซง
แล้วก็
ป่าติ้ว
คำเขื่อนแก้ว
คำแก้วก็ต้องสิบสาม
สิบสองค่ะสิบเออสิบสองสิบเอ็ดสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามใช่กลับบ้านสามวันใช่ค่ะสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเออสิบสามถูกพูดผิดค่ะอืมกลับหลายวันเลย
อืม อืม
แต่ว่าไม่ แต่ว่าตอนกลางวันเนี่ยไม่ได้เห็นนะลิส
อืม อืม
อืม
เอาให้เต็มที่เลย
ดังใจเลยช่วงต้องดื้อ
อืม
อืม
กินอะไรยัง
ยังค่ะ เพิ่งกินแต่ขนมแล้วก็ไปอาบน้ำค่ะ กินข้าวไหมลูกตามกินข้าวรอป้าปะ
ไปกินข้าว ดีกา
ป้า ป้าอาบหรือยัง
เดี๋ยวย่าทำข้าวให้กินก่อน
ป้าอาบน้ำเหรอ อืมหาหมดก็อาบน้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวไปพอกันอยู่งานมื้อแรงค่ะ อยู่วัดปากแซงเขมราฐเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไปซ้ำนี้ก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ